สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังรับชม Gard Game World นะฮะ โลกแห่งการ์ดเกมนะครับ list deck ของผมเองนั่นแหละ เดี๋ยวผมจะมาแตก list เมสเซียอาร์มของผมแล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยนะฮะ โอเค ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ใน list สำหรับ monster ของผมแล้ว เริ่มจากใบแรกนะครับ เป็น buddy ของผมนะฮะ เป็นตัวนี้ใส่สี่เพราะเป็น buddy เมื่ออยู่ใน soul item ก็คีย์ไม่ถูกลดลงนะครับ ใบนี้ใส่สี่เหมือนกันเอ่อก็คือทิ้งเมสเซียอาร์มบนมือใช่ไหม เราก็จะเปิด top ห้าและเอาเมสเซียอาร์มที่ชื่อแตกต่างกันสองใบขึ้นมือที่เหลือใต้กอง จบ ส่วนใบนี้ก็ใส่สี่เพราะว่ามา combo กันนะสองใบนี้นะ ใบนี้ก็คือเมื่อถูกทิ้งชาร์จสอง heal สองสวมใส่ item จั่วสองแค่นั้นจบ ส่วนใบนี้นะฮะ ก็เอ่อมังกรหรือ dragon ที่อยู่ในคุณลักษณะ Defense Power ลบห้าพันเข้าสู่ Attack Phase หรือ Final Phase ยกเลิกความเสียเอ่อทุยยกเลิกความสามารถทั้งหมดนะครับ แค่นั้นจบ ใบนี้ ตี เมื่อตีจะทำลาย monster เอ่อที่มีมังกรหรือ dragon ถ้าทำลายสำเร็จจั่วหนึ่งยิงสองแค่นั้นจบ ใบนี้ stand แค่นั้นจ่ายเลือดหนึ่งหน่วย stand โอเค นี่เลยเมสเซียอาร์มใบนี้ ก็ไม่มีอะไร ก็คือยกเลิกการโจมตี ที่ไม่ใช่ link attack ก็คือเขาต้อง link attack มาเท่านั้น โคตรเก่ง แค่นั้นจบแล้วใครจะเล่นม่วงก็เล่นไป ผมไม่อยากพูดมากผมเล่นแดง ด้วยการที่เราจะใช้ใบนี้ อยู่ใน soul ของการ์ดใบนี้ การ์ดใบนี้แม่งตีสิบห้าขีมี pen เอ่อ triple attack เลยเป็นสิบห้าขีครั้งละห้าขีเพราะฉะนั้นเอ่อคีไม่ถูกลดโคตรโหด ไปต่อ นี่เราก็มาเจอกันในเวทมนต์ใน deck ของผม การ์ดใบนี้ใส่สี่คือเลือกหนึ่ง stand item หรือเอ่อการโจมตีครั้งเอ้ยความเสียหายที่เราได้รับเป็นศูนย์ครั้งต่อไปนะ หรือเลือกเมสเซียอาร์มหนึ่งใบบนสนาม ถ้าฝ่ายตรงข้ามมีการ์ดที่มีคุณลักษณะมังกรหรือ dragon ก็เมสเซียอาร์มที่เราเลือกอ่ะก็จะไม่ถูก ก็คือจำความเอ่อการโจมตีไม่ถูกยกเลิกนะ ก็เสียหายไม่ถูกลดโคตรโหดโหดจัดนะจ๊ะ ตลอด turn ด้วยใช่ไหมน่ะ ใช่แล้วแบบโหดเลยแกปีนี้สี่ <laughs> เสียงเป็นไร รีบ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 ที่เมสเซียอาร์มนะ ชาร์จสองจั่วสองถ้าเราสวมใส่ item อยู่จุดหนึ่งแค่นั้นจบ แกปีนี้สามนะ ก็คือถ้ามันอยู่ใน soul ของเมสเซียอาร์มนะ สามารถเอ่อเอามันยัด soul ได้เนาะเราก็จะจ่ายหนึ่ง gauge ยกเลิกการโจมตี เอ่อยกเลิกการโจมตีนะ ของ นั่นแหละ คือยกเลิกการโจมตีหนึ่งครั้ง ใช้ได้ครั้งละหนึ่ง turn นะ แก้ใบนี้ โคตรเหี้ยกับมังกรนะ ก็จ่ายหนึ่ง gauge จากพลังชีวิตหนึ่งหน่วย เลือกมังกรหรือ dragon ที่มีอยู่ในคุณลักษณะนะ สามใบ ลบสามหมื่น defense power สามหมื่นลบไป ลบอีกสามขี้มึงตีกูแทบไม่เข้าอ่ะ อืม นั่นแหละ จบ เกมใบนี้ใส่มาสองนะ ก็นำ monster ลงช่อง drop นะ ชาร์จจั่วนะ แค่นั้นจบ ก็ที่ผมใส่การ์ดใบนี้มาเพราะว่า monster บางตัวแม่งยืนโง่ๆอย่างเงี้ย อืม ก็ไม่อยากใช้แล้วก็ทิ้งแม่งลงไป ใบนี้สามัญประจำ deck Legend World ทิ้งงานมือหนึ่งใบจั่วสอง แค่นั้นจบ การ์ดใบนี้ตัด phase ง่ายๆ จบไป attack phase จบเหมือนกัน การ์ดใบนี้ โคตรโหด ตัดเวท จบเหมือนกัน อืม เราเอามาแค่ใช้ตัดเวท นี่ก็ บัดดี้บ็อก ก็คือ ความเสียหายครั้งต่อไปอ่ะจะลดลงสามหน่วย หรือเราจะใช้เมื่อคู่แข่งโจมตีครั้งที่สี่หรือมากกว่าเราจะไม่รับความเสียหายจากการโจมตี แค่นั้นจบ รอยัลทีไม่ต้องพูดมาก การ์ดใบนี้ที่สุดของมหาเวท แล้วก็นี่เลยการ์ดใหม่ Sweet Happy Time การ์ดใบนี้มีประโยชน์นะ โดยที่จะจบ turn นี้ monster บนสนามทุกใบบนเอ่อของคู่แข่งอะ defense ลบหนึ่งหมื่น หรือว่าจนจบ turn เนี้ย monster ทุกใบบนสนามเราไม่ถูก rest นะ หรือจนจบ turn นี้ monster บนสนามเราทุกใบไม่สามารถถูกยกเลิกด้วยความสามารถคู่แข่งได้ จบ อ่ะ ไม้ตาย ชิวๆจ่ายสอง gauge ถ้าฝ่ายตรงข้ามเป็นเอ่อมังกร เป็น deck มังกรหรือ dragon นะ ก็ยิงทีละหนึ่งหน่วย แล้วแม่งเดี๋ยวนี้ deck ลำ deck ลำเป็นมังกร มังกรครองโลก ลำแบบโอ้โหกว่ามึงจะลำเสร็จ drop นี่เป็นโอ้โหเป็นกอง ยิงทีแบบขี้แตกไส้แตกกันเลยทีเดียว โอเค จบสองใบ จบ โอเค ผมจะมาสอน combo ที่ส้นตีนแบบ <laughs> ใช่แบบสำหรับมังกรนะ มังกรเจอ deck นี้ก็ชิบหายไว้วอดหมดอ่ะ ก็คือหนึ่งก็คือว่า เนี่ย ขอแค่มือคุณอะมีสามใบเนี่ย ขอแค่สามใบนี้แล้วคุณได้เริ่ม turn สองอะขอแค่สามใบนี้เลย ไอใบตรงกลางเนี่ย คุณจะมีเป็นดาบหรือว่าเป็น item นี้อยู่บนมือก็ได้ แล้วแต่ไงก็ได้ แล้วแต่คุณ combo ส้นตีนก็ลงแม่งไปเลย แล้วคุณถ้าสมมติคุณเป็น turn สองนะ ลงไอเนี่ย buddy ปุ๊บปุ๊บ buddy gift หาเหวอะไรคุณจะเอาไม่เอาจ่ายหนึ่ง gauge ไปจ่ายปุ๊บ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 อันนี้ผมไม่จ่ายแล้วเพราะว่ายังไงผมก็จะเล่นประมาณนี้แหละของผมนะ แล้วก็ search ไอ้นี่ขึ้นมา ปรับ สวมใส่จ่ายพลัง จ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วยแม่งพลังชีวิตกูก็เท่ากับสิบเหมือนเดิมกูสวมใส่มา แล้วก็นี่แปรบจับยัดโซแม่ง ปึ๊บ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  เละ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 ไอ้ โอเค อืม อ่ะ จัดยโซนะ อันนี้คือ เนี่ย แค่นี้ เอานี้ใส่ไป รับ พรึบ แค่นี้จบ จบแล้ว จบแล้วแบบ ตึงๆ ได้ได้ได้แป๊บนี่คือตึงๆ แล้วก็ตีไปครั้งที่หนึ่งปั๊บห้าคีเพน ตีครั้งที่สองห้า double attack ห้าคีเพน แล้วก็จ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วย เอ้ยจ่ายเออใช่ จ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วยปะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อืม ใช่จ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วยจากความสามารถดาบนะ ที่สวมไปละ ก็ stand แม่ง ตี นี่แหละ ปุ๊บ ห้าคีเพน คุณตี triple attack สิบห้าขีรวมทั้งหมด โคตรโหดแค่นี้ก็โกงชิบหายแล้วแพ้จบ